สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับผมก็อยู่ผมว่านะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันแห่งสมรภูมิ จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบสาม มีชื่อตอนว่าราชาปีศาจแห่งเถ้าสีเทา การที่เจอดาราแห่งดาวิดทำให้มูยองถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ในฐานะราชาปีศาจลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของเกรโมรี แต่เขาไม่ชอบชื่อเรียกเช่นปีศาจสีเทาเลยจริงๆ มูยองอยู่ในระดับที่แตกต่างจากราชาปีศาจตนอื่นๆ และก็โดดเด่นเกินกว่าจะประเมินได้ว่าเป็นแค่ราชาปีศาจด้วย อย่างไรก็ตาม หากเขาต้องการใช้พลังของเกรโมรีและได้รับความช่วยเหลือของฝ่ายปฏิปักษ์ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องใช้ชื่อเช่นนี้ไปก่อน และเขาสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ในภายหลัง ข้าไม่รู้ว่าเจ้าชักนำสกายลอร์ดมาที่นี่ได้อย่างไร แต่ถ้าคิดว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปโดยเรื่องเช่นนี้ เจ้าเข้าใจผิดแล้ว เลราเจ ยืนยืดอกด้วยความมั่นใจ ด้วยร่างกายใหญ่โตของมัน อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ต่างอะไรจากคนแคระเมื่ออยู่ต่อหน้าสกายลอร์ด ทว่าเลราเจกลับไม่ได้ขาดความมั่นใจ สกายลอร์ดเป็นเพียง monster ดังนั้นในฐานะนักล่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องกลัว เลราเจยกคันธนูขึ้นก่อนจะดึงสาย ฟุม แตกต่างจากตอนที่ทำลายรอยแยก ลูกศรเปลี่ยนเป็นบางอย่างคล้ายกับหอก พุ่งทะยานแหวกข้ามอากาศ เป้าหมายคือมูยอง มันต้องการกำจัดตัวต้นเหตุที่พาสกายลอร์ดมาที่นี่ก่อน <laughs> ไม่มีทางหรอก มูยองชักดาบแห่งความโกรธเกรี้ยวออกมา อุ้งมือของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกกังวลใจ เพราะการเผชิญหน้ากับเทพปีศาจไม่ใช่สิ่งปกติที่มนุษย์สามารถเผชิญได้ แม้มูยองจะฝ่าฟันมาถึงจุดนี้ได้ด้วยตัวของเขาเอง แต่เขาก็ยังไม่ถึงปลายทางที่ตั้งใจเอาไว้ ดังนั้นเขาต้องเอาชนะเลราเจให้ได้เสียก่อน อย่างไรก็ตามเทพปีศาจเพียงตนเดียวที่มูยองเคยเห็นและต่อสู้ด้วยคือดันดาเลียน และดันดาเลียนเป็นเพียงเทพปีศาจแห่งการโกหก มันอยู่ห่างไกลจากเทพปีศาจสายต่อสู้มากโข ในทางกลับกันนั้น เลราเจเป็นถึงเทพปีศาจสงคราม โดยเฉพาะดวงตาแห่งสงครามของเลราเจ มันสามารถคำนวณความเป็นไปได้ทั้งหมดในการต่อสู้ และคิดหาทางที่มีอัตราการประสบความสำเร็จสูงที่สุด นั่นเป็นสิ่งที่ยุ่งยากที่สุดสำหรับมูยอง ยังไง ฉันก็ต้องเอาชนะให้ได้ มูยองลบคำที่พ่ายแพ้ออกไปจากจิตใจของเขา การดำรงอยู่ของมูยองคือการไขว่คว้าชัยชนะ เขาอาจคล้ายกับเลราเจในความหมายนั้น เขาไม่สามารถพ่ายแพ้ได้แม้แต่ครั้งเดียว มูยองเกิดมาเพื่อวิ่งเข้าสู่ชัยชนะและจะยังคงวิ่งต่อไป ฟุม พลังเวทอันน่าเกรงขามบินไปทางมูยอง ด้วยความตั้งใจที่จะฉีกกระชากทำลายทุกสิ่ง มันทะลวงข้ามอากาศเพื่อมาทำลายมูยองโดยเฉพาะ และเลราเจมั่นใจว่ามูยองไม่มีทางรอด อินเฟอร์โน ธนูของเลราเจ เป็นอาวุธสังหารที่ยิงหนึ่งทีต้องมีศพเกิดขึ้น และถึงจะบล็อกมันได้ก็ต้องเสียพลังความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก จะพูดว่าธนูดังกล่าวเป็นพลังอำนาจของเลราเจก็ไม่ผิดนัก คุณย่อมมีวิธีสู้กลับ หากสามารถหยุดมันได้ และมูยองผู้เปรียบเสมือนตัวตนเหนือธรรมชาติย่อมไม่สามารถวัดได้ด้วยความน่าจะเป็นปกติ แม้ว่าจะยังไม่มีวิธีการตอบโต้ใดๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามูยองจะไม่มีอะไรเลย วิชาดาบมูยอง วิชาดาบที่รวบรวมประสบการณ์ความรู้ซึ่งมูยองได้สะสมมาจนถึงปัจจุบัน จนกระทั่งบัดนี้มูยองสร้างการโจมตีมาแล้วทั้งสิ้น ห้าสิบ กระบวนท่า โดยที่กระบวนท่า ห้าสิบเอ็ด นั้นยังคงมีเพียงแค่แนวทางเท่านั้น และทุกอย่างจะถูกนำมาปฏิบัติจริงที่นี่ ห้าสิบ กระบวนท่าที่ฉันสร้างจนถึงตอนนี้เป็นเพียงพื้นฐาน พื้นฐานในการสร้างกระบวนท่าที่ ห้าสิบเอ็ด มันจะเป็นการยกระดับวิชาดาบที่แท้จริงของเขาเนื่องจากกระบวนท่าที่ ห้าสิบเอ็ด อยู่ในระดับที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจากที่เหลือทั้งหมด ทำลายขีดจำกัด หาก ห้าสิบ กระบวนท่าแรกเป็นพื้นฐาน ถ้างั้นของจริงคงเริ่มจากกระบวนท่าที่ ห้าสิบเอ็ด ความร้อนเริ่มแผ่ออกมาจากความโกรธเกรี้ยว พลังเทวะศักดิ์สิทธิ์และพลังเวทดั้งเดิมของเขาต่างปะทะกันอย่างดุเดือดก่อนจะค่อยๆผสมผสานกัน มูยองใช้ทักษะการเร่งในสถานะนั้นทันที มันคือทักษะที่ทำให้โลกเริ่มช้าลง และมูยองก็กลายเป็นเร็วมากขึ้น ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเร็วขึ้น หกสิบสี่ เท่า แต่นั่นยังไม่ใช่จุดสิ้นสุด โลกช้าลง ทุกอย่างไหลช้ามาก จนถึงจุดหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกถึงการไหลเวียนของอากาศ และสายลมที่กระทบผิวหนัง แม้มูยองจะได้รับผิวหนังของผู้อมตะ และเป็นถึงกึ่งเทพ แต่เขาก็ยังไม่คุ้นเคยกับโลกที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เท่า จนร่างกายเริ่มกรีดร้อง ถูกต้องระดับความเร็วของมูยองที่เผชิญอยู่ตอนนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เท่า มูยองเค้นพลังจากทั้งสมาธิอัตตาและจิตวิญญาณของเขาให้มากที่สุดก่อนจะระเบิดพลังออกไป เป็นพลังทำลายที่แม้กระทั่งสังหารตนเองได้ สำเร็จ เกิดรอยยิ้มบนใบหน้าของมูยอง คิงสเลเยอร์ คือผู้ที่อยู่ในโลกที่ถูกเร่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เท่า และในที่สุดมูยองก็ไปถึงขอบเขตนั้น กระบวนท่าที่ ห้าสิบเอ็ด มันถูกสร้างก่อนที่ความโกรธเกรี้ยวจะระเบิด และก่อนที่ลูกศรของเลราเจจะเจาะทะลุหัวใจของมูยอง กระบวนท่าสังหารมาร มูยองพูดชื่อวิชาดาบของเขาออกมา สวุม ความโกลาหลครั้งใหญ่แผ่ออกมาจากดาบแห่งความโกรธเกรี้ยว และตัดลูกศรของเลราเจที่กำลังจะเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ จากนั้นก็ขยายไปอย่างรวดเร็ว และตัดแขนขวาของเลราเจซึ่งกำลังถือธนูอยู่ ตุบ โลกกลับคืนสู่สภาพปกติเมื่อแขนของเลราเจหล่นอยู่ที่พื้น เพียงชั่วขณะนั้น มูยองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกยังกับว่าพลังงานทั้งหมดไหลออกจากร่างกายของเขา แต่เขาประสบความสำเร็จ เขาไม่เพียงแต่หยุดยั้งการโจมตีของเลราเจ แต่ยังตัดแขนขวาของมันได้อีก กระบวนท่าที่ ห้าสิบเอ็ด สังหารมาร มันเป็นเทคนิคใหม่ของมูยอง ราชาปีศาจทำเช่นนี้ได้ยังไงกัน เลราเจมองที่แขนของตัวเองและขมวดคิ้ว มันเป็นไปไม่ได้ที่ราชาปีศาจจะสร้างความเสียหายให้กับร่างของเทพปีศาจ แต่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ได้เกิดขึ้นแล้ว มันคือราชาปีศาจตนที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่หรือไม่ ราชาปีศาจแห่งเถ้าสีเทา เลราเจเก็บแขนที่ถูกตัดออกมาและต่อใหม่ จากนั้นก็ยกคันธนูขึ้นอีกครั้ง แต่มูยองไม่ได้วางแผนที่จะเผชิญหน้ากับเลราเจอีก เลราเจ นายไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันหรอก จากนั้นมูยองก็ชิ่งบินหนีไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเลราเจก็เห็นบางสิ่งที่อยู่เหนือมัน เจ้าสารเลว สกายลอร์ดอ้าปากกว้าง เลราเจเก็บธนูแล้วจับด้านข้างของสกายลอร์ดโดยแขนทั้งสองข้าง ถึงขนาดจะแตกต่างกัน แต่เลราเจกลับมีความแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ สกายลอร์ดถึงกับถูกหยุดด้วยการเคลื่อนไหว เห็นฉากดังกล่าวมูยองถึงกับพูดไม่ออกและรีบบินไปหาเกรโมลี่ ขณะที่พวกมันทั้งสองกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด เกรโมลี่และกลุ่มของเธอมองมูยองด้วยท่าทีแปลกๆ จากนั้นก็เข้าไปจับมือทั้งสองของมูยอง ต้องขอบคุณเจ้ามาก หากไม่ใช่เพราะเจ้า ข้าคงเจอกับสถานการณ์ที่เลวร้าย ข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะรวบรวมชิ้นส่วน เราไม่มีเวลามากพอที่จะมาคุยกัน ผู้ติดตามของผมจะมาถึงเร็วๆนี้ เราต้องจัดการสิ่งที่เหลือ ตอนนี้สกายลอร์ดกำลังรับมือกับเลราเจอยู่ มูยองดึงมือของตัวเองกลับและแสดงความคิดเห็นที่สมเหตุสมผล เห็นดังนั้นปีศาจที่อยู่รอบๆทั้งหมดต่างรู้สึกโมโห ทัศนคติของมูยองนั้นห่างไกลจากวิธีที่ราชาปีศาจผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาควรจะปฏิบัติ เขาแสดงและพูดเหมือนกับเกรโมลี่ เป็นผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาเอง แต่มูยองกลับไม่สนใจ ฉันเป็นผู้ที่ถือมีด มูยองเป็นคนที่รับคำขอของเกรโมลี่และช่วยชีวิตเธอจากสถานการณ์อันตราย มูยองยังเป็นผู้ที่พลิกกลับสถานการณ์ปัจจุบันอีกด้วย ไม่ว่าพวกเขาจะพูดอย่างไรก็ตาม มูยองยังคงเป็นผู้ที่ถือมีดอยู่ นอกจากนี้เสน่ห์ของเกรโมลี่ก็ไม่ได้มีอิทธิพลใดๆต่อมูยองมากนัก เกรโมลี่เองก็แปลกใจเช่นกัน ทุกผู้คนไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของสิ่งมีชีวิตหรือไม่ก็ตาม ล้วนได้รับอิทธิพลจากเกรโมลี่ หากพวกเขาอยู่ใกล้เธอ เว้นแต่ว่าพวกเขาจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษ เช่นเทพปีศาจแห่งสงคราม พวกนายจะยืนดูกันเฉยๆไปอีกนานไหม คงจะไม่เลือกที่ตายกันแบบนี้นะ พลึบ มูยองกางปีกออก พูดตามตรงมูยองใช้พลังงานเกือบทั้งหมดไปแล้ว จากกระบวนท่าที่ ห้าสิบเอ็ด สังหารมาร แต่เขาไม่สามารถแสดงออกมาได้ สงครามครั้งนี้เป็นเหมือนการเปิดตัวของเขา น้ำหนักที่เขาแบกเอาไว้จะเปลี่ยนไปตามความสามารถที่แสดงออก มีเพียงความกังวลเล็กน้อย ผู้ติดตามของเขาเริ่มเคลื่อนไหวในขณะที่เลราเจเผชิญหน้ากับสกายลอร์ด ดูเหมือนว่าจะเกิดความวุ่นวายไม่มากเท่าที่เขาคิดเอาไว้ พวกมันดูคุ้นเคยกับตัวแปรเช่นนี้ มูยองออกไปที่สนามรบไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก บุ้ม เปลวเพลิงกำลังลุกไหม้ ปัง แผ่นดินทั้งหมดสั่นสะเทือน ระเบิดขนาดใหญ่ถูกสร้างและทำลายทุกอย่าง ท้องฟ้าถูกย้อมด้วยสีดำและสายฟ้านับไม่ถ้วนที่มาพร้อมกับพายุก็ผ่าเปรี้ยงลงมา แน่นอนว่ามูยองคือจุดศูนย์กลางของสิ่งเหล่านั้น เขาถูกเรียกว่าราชาปีศาจแห่งเถ้าสีเทา แต่เขาเป็นใครกันแน่ จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นหยุดการโจมตีของเลราเจ และตัดแขนของมัน ไม่เพียงแค่นั้นเขายังจัดการกับกองกำลังชั้นยอดของเรราเจ ราวกับกำลังเล่นกับพวกมันอยู่ เกรโมรีรู้สึกสับสน ครั้งแรกที่ข้าเห็นเขา เขายังไม่เติบโตถึงขั้นนี้ เกรโมรี่ไม่ได้คาดหวังมากนักตอนที่เขาปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับใบรับรองของราชาปีศาจตนที่ ยี่สิบเจ็ด มูยองอ่อนแอเกินกว่าที่ใครจะคาดหวัง มากที่สุดเขาก็แค่อยู่ในระดับที่สามารถต่อสู้กับราชาปีศาจทั่วไปได้ เธอไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะสามารถกลับมาพร้อมกับชิ้นส่วนรอยแยกเลย แต่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่ปี พลังเทวะที่รู้สึกได้จากเขามันก็ไม่ธรรมดา ดูเหมือนจะมีพลังเวทของเขาและพลังเทวะผสมรวมกันอยู่ จนกลายมาเป็นพลังแห่งความโกลาหล เกิดอะไรขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดของมูยอง มูยอง เจ้าบัดซบ คิดว่าเจ้าจะทำตัวเด่นอยู่ผู้เดียวได้หรือ พวกเรามาแล้ว เหล่าวิญญาณและมอนสเตอร์หลากหลายเผ่าพันธุ์แห่กันเข้ามา พวกมันมีไม่ถึง สามแสนตน แต่ก็เพียงพอที่จะพลิกสถานการณ์ในปัจจุบันทันที ยิ่งไปกว่านั้นยังมีแอนโทรและราชาปีศาจกุหลาบอีกด้วย นั่น นั่นมันอะไรกัน เธอไม่เข้าใจว่าสมาชิกของอามอนและวัตซาโกมาอยู่ภายใต้การควบคุมของมูยองได้อย่างไรกัน เทพปีศาจทั้งสองไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับฝ่ายปฏิปักษ์ แต่อยู่ฝ่ายตรงกันข้าม ทว่าตอนนี้พวกมันทั้งสองกำลังไล่สังหารปีศาจของเลราเจยู เกรโมลี่หันศีรษะของเธอไปมองเขาอีกครั้ง มูยองในขณะที่ต่อสู้นั้นดูโศกเศร้าแปลกๆ ด้วยร่างกายที่เต็มไปด้วยเลือดและความโศกเศร้านั้นทำให้คนที่มองต้องรู้สึกตื่นกลัว แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถทำให้รู้สึกถึงความสนุกและตื่นเต้น รู้สึกเหมือนเขาเกิดมาเพื่อต่อสู้ เกรโมรี่แทบไม่เคยเห็นใครต่อสู้แบบนี้เลย แล้วเลราเจจะรู้สึกอย่างไร ในขณะที่กำลังเผชิญหน้ากับมูยองโดยตรง ถ้าเลราเจเป็นเทพปีศาจแห่งสงคราม เกรโมรี่รู้สึกเหมือนชื่อที่เธอมอบให้กับมูยองคงไม่เหมาะสมซะแล้ว เธอจะตั้งชื่อให้เขาจากรูปลักษณ์ที่เรียบง่าย แต่อาจมีบางอย่างที่เหมาะกับเขามากกว่า เขาที่เป็นผู้นำทุกอย่างในสมรภูมิรบครั้งนี้ เขามูยอง ราชันแห่งสมรภูมิรบ นามนี้เหมาะสมกว่าที่เขาจะถูกเรียกเช่นนั้น